สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ห้า มือถือที่อยู่ในงบราคาไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ผมคัดมาให้มี ห้า รุ่น ห้า ยี่ห้อนะครับ บางรุ่นเนี่ยได้ความจุ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก บางรุ่นเนี่ยตัวเครื่องมาพร้อมกับค่ามาตรฐาน Armor Shield Protection นะครับ เวลาเครื่องตกกระแทกอะไรแบบเนี้ยทนทานจอไม่แตกอย่างแน่นอนนะครับ และบางรุ่นเนี่ยก็ได้รับการอัปเดต Android ข้ามเวอร์ชันให้ด้วยถึง สอง ปีนะครับ ส่วนจะมีรุ่นไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวมารับชมภายในคลิปได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ realme Note หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ถ้าอยู่ในช่วงราคาโปรโมชั่นนะครับ สามารถซื้อได้นะครับในราคาเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคานี้คุณจะได้ตัว แรม สาม รอม หกสิบสี่ นะครับ ความจุอาจจะไม่ได้มากนะ แต่ว่าราคานี้ถูกมาก สองพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมนวัตกรรมการปกป้องตัวเครื่องแบบ Armor Shield Protection นั่นเองนะครับ คืองานโครงสร้างเนี่ยจะเป็นงานอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปนะ ความแข็งแกร่งเนี่ยต้องบอกว่าสูงมากนะฮะ ด้านใน body เนี่ยกรอบด้านในเป็นงานโลหะอีกด้วย จึงทำให้ตัวเครื่องเนี่ยทนทานเป็นพิเศษต่อการบิดงอการตกกระแทกและรอยขีดข่วนนั่นเองนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับทุกคนขนาดหน้าจอเนี่ยใหญ่มากนะ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะครับ มาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ เนื่องจากว่าเป็นราคาประหยัดเนาะ ความละเอียดก็เลยได้เท่านี้นะครับ ความสว่างของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับทุกคน ห้าร้อยหกสิบ นิตนะครับ อาจจะเหมาะกับการใช้งานภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยถึงแม้ราคาตัวเครื่องจะไม่ได้แพงมาก แต่คุณได้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ แต่หน้าจอของเขาเนี่ยก็ยังแสงสีฟ้าต่ำด้วยนะครับ มีโหมด Eye Comfort มาให้คุณใช้งาน แล้วก็รุ่นนี้มี Rain Water Smart Touch ด้วยนะ คุณสามารถใช้งานหน้าจอได้นะครับ แม้ว่าหน้าจอเนี่ยจะเปียกน้ำก็ตาม ในส่วนของชิปเซตเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Unisoc ที หกหนึ่งสอง นะครับทุกคนตัวนี้จะแรงกว่า หกศูนย์หก นะ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยได้มาดีเลยนะครับ เป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด นะครับ ใครที่ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าคุณควรจะปรับกราฟิกแบบต่ำจะเล่นได้ลื่นที่สุดนะครับ ให้มันเหมาะกับตัว ซี พี ยู นั่นเองเนาะ ความลื่นไหลเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ดีนะ ตัวนี้ค่อนข้างลื่นเลยถ้าปรับแบบต่ำนะครับ และยังสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลเนี่ยยาวนานถึง สี่ ปีอีกด้วยนะ ทางแบรนด์เขาเคลมมาแบบนี้เลยครับ ในส่วนของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคน ราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ยคุณจะได้ตัวแรม สาม รอม หกสิบสี่ นะ แล้วก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยเนี่ยจะเป็นตัวแรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ สามารถเปิดใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ รองรับ micro เอส ดี card ได้สูงสุดอยู่ที่ สอง เทราไบต์เลยนะ ส่วนกล้องถ่ายรูปนะครับ รุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยกล้องหลักของเขา แปด ล้านพิกเซลนะ ค่ารูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ย ห้า ล้านพิกเซลนะ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ ก็ถ่ายได้ชัดเจนตาม rate ราคานะครับ ว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ มีโหมด Beauty มาให้ใช้งานทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้สามารถถ่ายระยะ สาม เอ็กซ์ ได้ด้วยนะ แบตเตอรี่เนี่ยให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับทุกคน แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยอาจจะมีข้อเสียนิดหน่อยคือมันไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วนั่นเองนะครับ รุ่นนี้รองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับอ่ามาถึงรุ่นที่ สอง กันบ้างนะครับ ราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะฮะ รุ่นนี้ก็คือ SAMSUNG Galaxy เอ ศูนย์ หก นั่นเองนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงโปรประจำเดือนหรือว่าช่วงโปรกลางเดือนอะไรแบบนี้นะครับ ราคาเนี่ยถูกมากนะ เหลือเพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคานี้นะฮะคุณจะได้ความจุ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกนะครับ รุ่นนี้มันเหมาะกับการใช้งานระยะยาวนะครับถ้าบอกว่าใครต้องการใช้มือถือที่มีอายุตั้งแต่ สาม ปี สี่ ปีขึ้นไปอะไรแบบนี้รุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ รุ่นนี้จุดเด่นของเขาก็คือเขามี auto blocker มาให้คุณด้วยนะครับ ก็คือตัวบล็อกอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยจะทำการบล็อกแอปนะครับที่มาจากแหล่งไม่ได้รับอนุญาตนะทำให้มิจฉาชีพเนี่ยแฮ็กข้อมูลของเราไม่ได้นะครับและยังปกป้องระดับฮาร์ดแวร์ด้วย Samsung Knox Vault อีกต่างหากนะครับในส่วนของหน้าจอรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี นะครับขนาดของหน้าจอเนี่ยใหญ่เลยนะครับ หกจุดเจ็ด นิ้ว แต่ว่าความละเอียดของหน้าจอเนี่ยอาจจะได้แค่ เอช ดี Plus นะซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆกับมือถือในเรทราคานี้นะครับใครที่เน้นดูหนังดูคอนเทนต์ต่างๆผ่าน Netflix เนี่ยดีเลยนะครับถึงแม้ว่าหน้าจอจะความละเอียดไม่ได้มากแต่คุณดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง ด้วยนะหรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยอาจจะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับทุกคนก็คือ หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับข้อดีของ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็คือช่วยประหยัดแบตเตอรี่นะครับในส่วนของความสว่างหน้าจอนะครับรุ่นนี้ได้มาดีมากทุกคนเห็นราคาถูกๆแบบนี้แต่ค่าความสว่างของหน้าจอสูงถึง หนึ่งพัน นิตนะครับคุณสามารถไปใช้งานกลางแจ้งได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับใครที่งบน้อยแล้วใช้งานกลางแจ้งบ่อยๆนะครับรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะในส่วนของชิปเซ็ตนะครับรุ่นนี้จะเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบห้า นะครับการ์ดจอเนี่ยเป็นระดับเริ่มต้นนะครับก็คือตัว Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นั่นเองนะครับส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับแนะนำว่าควรปรับกราฟิกแบบต่ำสุดเนี่ยก็ถือว่าพอเล่นได้นะตัวนี้นะฮะในส่วนของคะแนนตู้นะครับ test มาให้เรียบร้อยแล้ว สองแสนห้าหมื่น กว่าคะแนนนะครับและรุ่นนี้นะครับมีวางจำหน่ายทั้งหมดเนี่ยสองความจุนะก็คือ แรม สี่บวกสี่นะครับก็คือขยายแรมเพิ่มเติมได้นั่นเองแล้วก็ในส่วนของ ROM เนี่ยเป็นหกสิบสี่กิกนะครับอีกหนึ่งความจุนะครับจะเป็นตัว แรม สี่บวกสี่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ROM เนี่ยได้มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับกล้องหน้าได้ความละเอียดมาที่แปดล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่าได้มาเยอะเลยนะกับเรทราคานี้ส่วนกล้องหลังเนี่ยได้ความละเอียดมาสูงถึงห้าสิบล้านพิกเซลเลยนะถือว่าได้มาสูงมากนะครับรุ่นนี้นะครับมี auto focus มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับสามารถซูมได้สูงสุดถึงสิบเท่าเลยทีเดียวครับกล้องตัวที่สองเนี่ยจะเป็นกล้อง depth นะครับทุกคนความละเอียดอยู่ที่สองล้านพิกเซลนะข้อดีของรุ่นนี้นะครับก็คือว่าสามารถอัดวิดีโอเนี่ยได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยนะ น่าจะเป็นเพียงรุ่นเดียวที่อยู่ใน rate ราคาไม่เกิน สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ ที่สามารถอัดแบบ หกสิบ frame rate ได้ แบตเตอรี่ได้มา standard ทั่วไปนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง ยี่สิบห้า วัตต์เลยนะ มาถึงรุ่นที่ สาม กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Redmi สิบสี่ ซี นั่นเองนะครับ ช่วงโปรโมชั่นนะครับ โอ้โห ตัวนี้ราคาเหลือเพียงแค่ สามพัน กับอีก หกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ มาดูกันที่สเปคกันหน่อยนะครับ เริ่มจาก ซี พี ยู ก็แล้วกันเนาะ ในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ มาพร้อมกับ Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นะครับทุกคนก็เป็นชิประดับเริ่มต้นแหละ ไม่ได้แรงมากแต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ คะแนน AnTuTu นะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น กว่าคะแนนนะครับทุกคนก็เหมาะสำหรับใช้งานโซเชียลทั่วไปมากกว่านะ ดูหนังฟังเพลงท่องเว็บอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนสายเกมก็เหมือนเดิมครับ แนะนำว่าคุณควรจะปรับกราฟิกแบบต่ำสุดนะครับ ให้มันเหมาะกับตัว ซี พี ยู ที่สุดนั่นแหละ ไม่ฝืนสเปคตัวเครื่องจนเกินไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่นะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะทุกคน ขนาดของหน้าจอเนี่ยน่าจะใหญ่ที่สุดในรุ่นแล้วนะครับ อยู่ที่ หกจุดแปดแปด นิ้วนะเออ หน้าจอใหญ่มากนะครับ ความละเอียดของหน้าจอเป็น เอช ดี Plus นะ สามารถดูคอนเทนต์เนี่ยได้แบบชัดเต็มตามากๆนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอของเขาเนี่ยมาพร้อม refresh หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ขายฟีดข่าวลื่นมากนะครับ และยังสามารถดู Netflix เนี่ยได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง อีกด้วยนะครับ ความสว่างของหน้าจอเนี่ยก็ได้มาระดับพื้นฐานทั่วไปนะ หกร้อย นิตนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้นะครับ และหน้าจอของเขาเนี่ยได้รับใบรับรองจาก ที ยู วี Rheinland ด้วยนะ ว่าช่วยลดแสงสีฟ้าและลดการกระพริบของหน้าจอนะครับ และยังสามารถโคลนแอปเนี่ยได้สูงสุดถึง สามสิบสาม แอปเลย แอปที่เป็นแอปเกมก็สามารถโคลนได้นะครับ ในส่วนของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนนะรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ และอีกหนึ่งความจุเนี่ยจะเป็นตัวแรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ พอแรมมันเยอะเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะเปิดได้หลายแอปพลิเคชันพร้อมกันนะ ส่วนกล้องหลังนะครับรุ่นนี้ก็ให้ความละเอียดมามากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะครับ กล้องหน้าเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซล ถือว่าให้มาเยอะที่สุดในรุ่นแล้วนะ ผมว่า แปด ล้านพิกเซลของ เอ ศูนย์ หก ก็เยอะแล้ว มาเจอรุ่นเนี้ย สิบสาม ล้านพิกเซลเลยนะครับ การถ่ายรูปเนี่ยก็ถือว่าถ่ายรูปสวยเลยนะ ผิวหน้าเนียนนะครับ และยังสามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้ครบหมดทุกอย่างเลย ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยได้มาเยอะกว่าชาวบ้านเขานะ อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับทุกคนมาดูกันที่รุ่นต่อมากันบ้างนะครับทุกคนนะก็คือตัว OPPO เอ สาม เอ็กซ์ นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นเนี้ยในช่วงโปรโมชั่นนะครับราคาไม่ถึง สามพัน บาทนะอยู่ที่ สอง พันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคาเนี้ยจะเป็นตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ รุ่นนี้เขาเด่นในเรื่องของอะไร ผมว่าในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยคือดีมากนะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยหรูดูพรีเมียมเกินราคาค่าตัวไปเยอะเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนมาพร้อมกับชิป Snapdragon หก เอส สี่ จี Gen หนึ่ง นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยก็เป็นตัว Adreno หกหนึ่งศูนย์ นะครับ ในส่วนของชิปเซตเนี่ยเป็นตัวระดับเริ่มต้นนะ คือมันไม่ได้แรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับการใช้งานโซเชียลทั่วไปนะครับ ดูหนังฟังเพลงท่องเว็บอะไรแบบนี้มากกว่า สายเกมเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะ แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าคุณควรปรับกราฟิกแบบต่ำสุดเลยนะ จะเหมาะกับตัว ซี พี ยู ที่สุดนะครับ ไม่ฝืนสเปคตัวเครื่องจนเกินไปด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับทุกคน จุดเด่นคือค่าความสว่างของหน้าจอนั่นเองนะครับที่สูงถึง หนึ่งพัน นิตเลยนะ เออ สามารถไปใช้งานกลางแจ้งได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไถฟีดข่าวเนี่ยลื่นมากนะครับ ดีกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์อย่างแน่นอน ในส่วนของแรมกับรอมกันบ้าง ทุกคนรุ่นนี้มีวางจำหน่ายทั้งหมด สาม ความจุเลยนะ ซอยมาเยอะมากนะครับ ก็คือตัวแรมสี่ รอม หกสิบสี่ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวแรมสี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ และตัวสูงสุดนะครับจะเป็นตัวแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองนะครับ มาดูกันที่กล้องถ่ายรูปกันบ้างทุกคนอ่ะรุ่นนี้นะครับกล้องหลังเนี่ยความละเอียดให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี flicker sensor มาให้ใช้งานด้วยนะครับ กล้องหน้าเนี่ยอาจจะได้มาไม่เยอะนะ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าแบรนด์ Oppo เนี่ยเขาเด่นในเรื่องของการเซลฟี่อยู่แล้วนะครับ ถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยมาก ผิวหน้าเนียน skin tone เนี่ยละมุนตามแบบฉบับของแบรนด์ Oppo เลยครับ และยังสามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้ครบทุกอย่างเลยนะ และในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ได้ความจุมา ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง สี่สิบห้า วัตต์เลยนะ เรียกได้เลยว่าดีที่สุดในรุ่นแล้วนะครับ และภายในกล่องเนี่ยเขาแถมอะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์มาให้คุณใช้งานด้วยนะ เรียกได้เลยว่าแถมมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของงานลำโพงเนี่ยได้มาหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่ามีฟังก์ชัน Ultra Volume Mode มาให้คุณใช้งานด้วย สามารถเพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีของ Real Sound มาให้คุณเลือกโหมดหมู่ได้อีกด้วยครับ รุ่นสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือตัว Infinix Hot ห้าสิบ ไอ นะครับ รุ่นนี้ราคาช่วงโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อาจจะเกินงบไปนิดนึงนะ แต่ว่าสเปคเนี่ยได้มาคุ้มค่านะครับเอามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ เริ่มจากชิปเซ็ตก็แล้วกันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Helio จี แปดสิบเอ็ด นะครับทุกคน การ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นะครับ คะแนน AnTuTu เนี่ยอยู่ที่ สองแแสนห้าหมื่น กว่าคะแนนนะครับ ว่ากันตามตรงก็เหมาะสำหรับใช้งานโซเชียลทั่วไป ดูหนังฟังเพลงท่องเว็บอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเกมเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับการปรับกราฟิกแบบต่ำสุดนะครับ เหมือนเดิมเลยจะได้เหมาะกับตัว ซี พี ยู ไม่ฝืนสเปคตัวเครื่องจนเกินไปด้วย ทางแบรนด์เนี่ยการันตีว่าสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล ยาวนานถึง สี่ ปีเลยนะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจอใหญ่มากอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็น เอช ดี Plus นะครับ จุดเด่นของจอก็คือมาพร้อม refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ไถฟีดข่าวลื่นมากๆและยังสามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง อีกนะ ความสว่างของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย nit นะครับ มี Always On Display มาให้ใช้งานด้วยนะ สามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบเลยครับ ในส่วนของแรมกันบ้างทุกคนรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับแรม สี่ กิกนะครับ ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก สี่ กิกนะ ในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ กล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะทุกคน กล้องหน้าเนี่ย แปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายรูปสวยเลยนะ ผิวหน้าเนียน skin tone เนี่ยทำออกมาได้ดีเหมือนรุ่นราคา สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับ แล้วหลังมาเนี่ยทางแบรนด์ Infinix ก็พัฒนาในเรื่องของซอฟต์แวร์ ในเรื่องของการถ่ายภาพได้ค่อนข้างดีมากนะครับ สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้ครบหมดทุกอย่างเลย แบตเตอรี่เนี่ยได้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับทุกคนตัวเครื่องรองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ มีแถบ Dynamic Bar มาให้คุณใช้งานด้วยนะ และนี่ก็คือการแนะนำนะครับมือถือที่อยู่ในเรทราคาไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ คัดมาให้แล้วแบบเน้นๆนะฮะ ใครชอบรุ่นไหนนะครับ สามารถมาคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้ หรือใครอยากจะให้ผมทำคลิปรวมรุ่นแบบไหน คุณก็สามารถมาคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับผมได้นะครับ ส่วนใครที่สนใจสินค้าเนี่ยทุกคนก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปไปเลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ รับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ